สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแกะอัลบั้ม เอ็น ซี ที กันอีกแล้วนะ อันนี้คือของแถมนะที่ ร้านให้มาเนาะ เรา เราแกะไปแล้วเวอร์ชันหนึ่งเนาะคลิปที่แล้ว อันนี้เราอยากดูว่าเราจะได้การ์ดใครอีก แล้วก็จะไปแกะกัน อันนี้ซื้อ จำชื่อเบอร์ไม่ได้ สารภาพตรงๆเลยว่าจำชื่อเบอร์ไม่ได้ อันนี้ได้มานานแล้วนะได้มาตั้งแต่ เมื่อวันที่หนึ่ง มิถุนายน วันนี้วันที่สิบหก โอเค ครั้งที่แล้วนะ เราได้เจโน่ คาเฟ่ เจโน่ แล้วก็การ์ดเจมินเนาะ หรือเปล่า นี่แหละ ได้เจโน่กับเจมิน อัลบั้มนี้จะได้ใคร สติกเกอร์น่ารักมาก เอามาดูโปสเตอร์ก่อน เอาอีกแล้ว <laughs> ได้เจมินอีกแล้ว <laughs> โอเค อันนี้ อุ้ยเหมือนกินจุนหรือเปล่า เราไม่แน่ใจ มาเปิดพร้อมๆกัน เอาความก่อน อ่ะ เห็นแล้ว จีซอง โอ้ยได้น้องจีซอง อ้าว ได้ได้เฉินเลอร์เฉยเลย โอเค โอเค ได้น้องจีซอง โอเค โอเค อันนี้ ไม่ได้มาร์คชัวร์ อ่ะ มาดูโปสเตอร์ก่อน แต่สติกเกอร์น่ารักมาก แล้วแบบ เป็นแบบ die-cut วิ่งมีแตงโมของน้องมาร์คด้วย อ่ะ ได้เฮชาน วิเฮชานเฮชานมาหาเราแล้ว โอเค โอเค คือไม่มีการนี่คือโป๊ะเลยนะ เฮ้ยเรื่องจริง อ๋อ อยู่ด้านหลัง อ่ะ ไม่ต้อง อะไรเป็นใครอะ S H S H C เฮชาน เฮชาน อันนี้ อุ้ย เฮเจโน่ เหมือนซ้ำหรือเปล่า แป๊บหนึ่งทุกคน โอเคมาแล้ว ทุกคนเราได้ไม่ซ้ำนะ อันที่แล้วอะเราได้คาเฟ่ของจามิน แต่อันเนี้ยครั้งเนี้ยได้คาเฟ่ของเจโน่ ก็มีเจโน่ ก็มีไฮชาน คือแบบไม่ซ้ำเลยอะ แกะสันบั้มคือไม่ซ้ำเลย ดีงามพระรามแปดมาก โอเคสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายทุกคน